หันหน้ามาหน่อย
จะมา
ได้เลย
เดินกันนั่นเหรอ
โอ้ยความซะเนาะ โอ้ย
ค่อยๆไปเนาะ
เออค่อยๆครับบ่ต้องฟ้าวธรรมดาธรรมดา
ค่อย ไม่พวกเราไม่เป็นไรจอจอน่ะแม่เล็กน้อย
ครับ
กูบอกว่าแห่เจ้าบ่าวขี่ซาเล้งว่าขี่ซาเล้ง
ถ้าเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวมือใหม่พวกผมจบกันหน่อย โอ้หนาม
นาน้อยยาง่ายเนี่ย
สองธง
อ๋อสองทงเนาะทงน้อยทงใหญ่ตัวเนี่ย
อืม
ไม่อย่างมันกับอ้อยเนาะเนี่ย
นี่น้ำมันกับอะไร
ขวาขวามันซ้ายอ้อย
อ้อย เวลาอ้อยสุพรรณ50
อ๋อ
ปลูกไว้
ไม่ใช่อยู่นู่น
พูดอยู่
นั่นแหละ
แม่น
สุพรรณหาโอ้
เอาท่านอย่าว่าแล้วท่านไหนมาเบิ่งจะเถื่อ
นอมันใหญ่เลย
ผมย่างเขาไปเบิ่งอยู่
รีวิวในความรู้สึก
อนาคตเสียวาดก็สิมาอั่น ตัดอ้อยอั่นตัดมันนี่แหละเนาะ
เออนอนอยู่เถียงนี่แหละเถียงติดแอร์พร้อม
เดี๋ยวคือมีแต่กองไป ผมมา
บ่ไหวเด้อ
อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เรามาเลาะไกลไกลวันนี้มาเลาะไกล ที่ไหนที่ไหน
ที่ ยังเกาะโคกโพชัยเจ้าที่นี่ที่ไหน
ที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเนี่ยแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยที่ไหนเนี่ย
ที่นี่โคกโพชัยค่ะ
โคกโพชัยนี่อำเภอบ่
อันนี้ก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังของคนอื่น
อำเภอโคกโพชัย
อำเภอโคกโพชัย
จังหวัด
จังหวัดขอนแก่น
อ๋อจังหวัดขอนแก่น อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นไร่มันของคนอื่นและไร่อ้อยของคนอื่น
อันนี้
ที่เราตรงไหน
ที่เฮาหอดใจคือ
ถามมันเคยมาทางเขียว
นั่นน่ะอีเห็นเถียงนาน้อยนั่นไหม
มาดูวิถีชีวิตนะครับที่วิถีชีวิตของ จังหวัดอื่น
เห็นใน
มีโอกาสได้มางานแต่งแล้วก็มาดู
ไม้แล้วก็ยาวมา
ทุ่งนา
เป็นอุ้มสุดท้าย
แล้วก็ยาว
ส่วนมากก็จะเป็นการ
นั่นน่ะ
ปลูกมันแล้วก็ ปลูกอ้อยปลูกมันแล้วก็อ้อยเนาะ ปลูกมันแล้วก็อ้อย แล้วมันก็จะมีไอ้ พืชผักสวนครัวแซมๆมานี่แหละมี
กินเบียร์
อันนี้แหละเนี่ย
จะได้เก็บมะละกอ
แตง ไทย
ตกน้ำตายพอดี
มันมีบันไดอยู่ เห็นพ่อเรา เดี๋ยวจะพาไปเก็บบักหุ่ง
บรรยากาศดี สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวนา เที่ยวนาเจ้าบ่าว <laughs> เที่ยวนาเจ้าสาว <laughs>
นี่เขาเรียกว่า
เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเนี่ยนี่ฮะ
มาฮันนีมูนฮันนีมูน
ฮันนีมูน <laughs> มาเที่ยวนาเที่ยวนา
นี่ไงยูอยากกินแกงขี้เหล็กไม่ใช่เหรอ
เก็บลูก แกงคืนนี้
เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเนี่ยนี่ฮะ <laughs> อันนี้หน้าหลังแรกเนาะเนี่ย นี่พี่ปลูกอย่างเนี้ยเนี่ย ปลูกอะไรบ้าง
น้ำพริก
เอาเจ้าของนาแนะนำเนี่ย
มีแต่หญ้า
นานี่มีกี่ไร่ <laughs> มีกี่ไร่ มีกี่ไร่แนะนำก่อน
นานี้มี
มีกี่ไร่
ไร่
เท่าไหร่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
จากนี่ไปถึงนู่น
แล้วหน้านี่ล่ะ
ยูอย่ามาอ้วนอัว
หน้านี้ล่ะ
นี่จากนู่นไปถึงนู่
ห น้านี้กี่แสน
น
อันนี้กี่ไร่กี่ไร่กี่ไร่
กี่ไร่นะ ที่เราเอาไปซื้อรถอะ
ไปยอง
เอาข้าวข้าวข้าวก็ได้ข้าว
ประมาณ40ไร่ค่ะ
40ไร่ โอ้นี่เสียหวานเนี่ย
ใช่แล้ว นี่ถึงถนนไหม
ไม่ถึงติดนิดนึงแต่ว่าเขารวยเขาไม่ขายให้
อ่า
มาเดี๋ยวพาไปดูอัน
โอ้ยไม่เอาแล้ว40ไร่ก็ไม่เอาอีกแล้ว
นี้เป็นห้องน้ำนะคะ ที่สร้างไว้แต่ว่าเข้าไม่ได้เพราะว่ามัน
ไปยอง
อ๋อ
มีตุ๊กแกตัวใหญ่มาก เราต้องไป
เอาไว้นี่ละเอาไว้นี่ละ
ถ่ายหนังเบาข้างนอกนะคะอันนี้สร้างไว้ให้ตุ๊กแก
เอาเสียหวานนี่ค่าดองเท่าไหร่เนี่ย
600,000
ค่าดอง600,000นาแค่นาก็คุ้มแล้ว40ไร่
นี้ต้นแก้วมังกร อันนี้ต้น
กระเดา
มามา
อันนี้
มาดู
เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ
อ๋อ
เพื่อนบ้าน
นี่ปลูกอ้อยปลูกอ้อยปลูกมัน <laughs> สัมภาษณ์ในเสี่ยวาด
สัมภาษณ์
อนาคต <laughs> อนาคตจะมาทำใช่ไหมเนี่ย
คิดว่าจะเอาไปจำนำ เนื้อที่ทั้งหมด40
<laughs>
ไร่
40ไร่ โอ้
ถ้าไม่จำนำก็จะขาย
โอ
เพราะว่า
้
แปลงสินทรัพย์เป็นทุน
อ๋อแปลงเห็นทรัพย์สินแล้วก็คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว <laughs> อนาคตเสี่ยวาดบอกว่าจะขายหมดเลย
อันนั้นเป็นรถแมคโครนะคะราคาประมาณ 4-5 ล้านแต่ไม่ใช่ของเรา เอาอยู่อ้อยมันใหญ่กว่าเดิม
เออไหม อ้อยสุพรรณ50จะผลิตน้ำอ้อยขาย ส่งทั่วโลก
อันนี้จะปลูกแบบ
อ้อยสุพรรณพันสุพรรณ50เราจะผลิตน้ำอ้อยส่งขายทั่วโลก
ไม่ใส่ยา
อืม
น้ำอ้อยบ้านมหา
<laughs> มันอยู่ไกลบ้านมาหรือเปล่า
อันนี้คือฟักทอง
ฟักทอง เย็บไปให้สักน้อยหน่อย
เออ
บ่บ่เอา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 
เออไปเลย
ใหญ่
ไอ้แม่นไผปลูกนี่พ่อบ่ พ่อเป็นคนปลูกบ่เนี่ย <coughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เด็ดไม่เด็ดไม่เด็ด
อุ้ยมันสุกแล้วนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอา
ไปโลดน้อย
<coughs> ไม่เอาไม่เอา
แล้วก็จะมีข้าวโพดที่ตายไปแล้ว แล้วก็จะมีต้นมะขาม แล้วก็ แตงไทย
แต่หลักว่านี่ตายแล้ว
แตงไทย
ป้าด40ไร่
แตงไทยนะคะ แตงไทยอยู่ไหนไม่รู้
ตายไปแล้ว
เอ้าทำไมแตงไทยไม่มี
มันตายไปแล้ว
มันคือของโปรดของเราแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ข้าวโพดก็ไม่มีใครกิน
อันนี้อยู่
โอ้นี่เหลืออยู่
<laughs> เอา มีเหลือบ่เนี่ย โอ้ อันนี้
ดีแล้วบักน้อย
เป็นฟุกนะเนี่ย <laughs> อันนี้สดๆเลยนะครับฟุกเหลือ
เอาอยู่มันยังไม่สุก
สุกแล้ว
เออสุกแล้ววันนี้วันศุกร์ วันนี้นะคะเราจะกินอะไรก็จะได้กินหมดเพราะว่ามันสุกทุกอย่าง
เออ อ๋ออันนี้ฟุกเลยเนี่ยฟุกเลยได้ลูกสุกเลยเนี่ย
แล้วก็จะมีต้นมะละกอของเราหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นแล้วก็มีลูกที่มันสุก
โอ้มีบักแตงโมนั่น
ไหน โอ้แตงโม
เฮ้ยจริงๆเหรอเนี่ย
ผมโอ้แตงโมมันสุกมั้ง
มีอยู่สองอย่างสุกกับตาย อ๋อแตงโม
มันดังก๊อกก๊อกเขาสุกบ่ เคาะบังหัวมัน
สุกบ่ สุกหรือบ่สุก
นี่นะคะ
บ่สุกยังบ่
คอซื่อๆเนี่ยโอ้โหเรื่องเขาผ้าคอกับคอ
<laughs>
อ่ะถือไว้ได้ถือให้
โอเคได้สองลูก
สองลูก
น่าจะสุก
เอออันนี้สุกแล้ว
หอม
ได้กลิ่นหอมหอม
อันนี้เฉยๆ
อันนี้สวยๆ แต่ก็อีกสวนก็จะเอาไว้ปลูกผักนะคะ
<laughs> เอาเวลาเฮ็ดนามันมีน้ำบ่เนี่ย
มีค่ะตรงนี้จะต่ำที่สุด
อ๋อ
มันจะไหลมา มันจะเหมือนรอค่ะพี่ มันจะไม่ได้แบบติดเขื่อนแล้วแบบเขาปล่อยให้หรืออะไร
อืม
เหมือนรอฝนตก
อืม
ไปว่านะ <coughs> ไปเบิ้งอีกตัวนึงน่ะมันจะงามตัวที่บ่งาม
อันนี้มันจะแห้งแล้งเพราะว่าเอาไว้ปลูกข้าวอย่างเดียว
เราคิดว่า พ่อตาเรามีนา40 ไร่40 ไร่ถ้าตีเป็นไร่ละแสน เราก็จะได้เงินทั้งหมด เท่าไหร่วะ เท่าไหร่อยู่40 ล้าน
สี่โอ้ย40 ล้านเลยนะเนี่ย
นั่นแหละ เราแต่งเขา600,000เรามีที่นา40
เออ
ไร่เราถือว่าคุ้ม
เออ
ในการลงทุน
<laughs> อันนี้วางแผนระยะไกล คุ้ม
เดี๋ยววันที่18 17เนี่ยเราจังสิฮู้ว่ามันเป็นได
โหแต่ว่าการเงินเขาบ่คล่องโตเท่านั้น <laughs> เอากินมันหมดขวด จิไปจงไว้ให้หยัง พาดเขาบ่ได้กิน
มีเมียแล้วบ่ตอนนี้มีเมียแล้วบ่ รู้สึกอันยังว่ามีเมียน่ะ
ความรู้สึกมันแบบว่า บ่รู้นะมันซื่อๆนะ คือเขาใส่ชีวิตโสดจนแบบชินนะ
สิมาซื่อๆได้เห็นกันกับเพื่อจะลิงเพื่อจะลิงอยู่เนี่ยมันก็ไม่ซื่อๆแหล้วเนาะ
บ่
<laughs> มันก็คือความสุขแหละแม่นบ่แม่นบ่
อันนั้นเปรี้ยว
สิกินเบิดสวนบ่
อืม
อันนั้นเปรี้ยวเด้
เวลามันเปรี้ยวเด้
สมเอ้ยอันนี้หวาน เนื้อนี่หวาน
มัน
มันมีสองสีเด้อันเนี้ยอันนี้สม แต่ว่าสำหรับผมแล้วพอดี
เดี๋ยวพูดว่าอะไรก็ ถูกกันเราให้เป็นคือผมเด้อว้าย
ไม่เขาบอกว่าอย่าให้เป็นคือเขา
บอกเขาว่าให้เป็นคือผมเด้อว่าซั่น เป็นคือมึงก็ย่านเมียหั่นแล้วคือ
อันนี้ก็คือต้นหญ้านะคะ เราไม่ได้ปลูกขึ้นเอง
นี่พ่อดูแลทั้งสองส่วนเลยบ่เนี่ย
แม่น แล้วขยัน
ว้าวพิลึกหลาย
เอาเบิ่งเอา ลุงเอามาใส่บักฮุง เอาตอนนี้จะให้เสียน้อยปีนมะฮุงนะ
เอา กระสอบมาค่อยเอามาอันเดียวได้กระสอบอันนึงเอาไว้แต่เดียว
เอา
มีแต่กระสอบม่วง
เอากระสอบมาใส่บักฮุงเนี่ย
เอากระสอบม่วง
มาถึงตรงนี้เราต้องไหว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีต้น
มะเขือเทศ
<laughs> เราทานกันแล้วได้แล้วทานกันแล้ว
ไปอยู่เอาดอ ไปงานใหม่ๆมาฮันนีมูนที่ป่าไม้
สองส่วนนี้พ่อดูแลเด้
งาน
บ่น่าเชื่อเลยนะ
เขาขยันนะว่าได้ลูกเขยขี่ข้ามไม่ใช่ต้น
ก็จะมีหนอน
โอ้แล้วบริสุทธิ์ยาเลยว่ะพี่
ใช่แกไม่ได้ดู
นี่นิดเดียว
อุ้ย
โอ้ยบักทั่วขึ้นอีกละ
อันเนี้ยมันไม่ได้มีต้นเดียวนะอยู่ มันมีหลายต้น เพราะมันคือมะละกอ
จะพาลูกคุณหนู
ขึ้นไม่ทัน มันเดี๋ยวหาที่ขึ้นก่อนนะคะ
นี่ โอ้ยน้อยมึงไปปีนเอาบักฮุ้งสุกมากินนั่นน่ะ
เสียงมัน
อ๋อนี่ส่วนที่สอง
นี่
ส่วนที่สอง
ก็เป็น มีหญ้าที่เราไม่ได้ปลูก แล้วก็
น้อยมึงสูง
<laughs> เดี๋ยวนะใจเย็น
จะให้เสียน้อย ปีนต้นบักฮุง
แล้วก็จะมีแม่น้ำตรงนี้นะคะเราก็จะซื้อเรือมาพายเรือนี่นะคะมาดูแม่น้ำตรงนี้ มันคือแม่น้ำในตำนาน
สมัยโอ้ยบักฮุงมันสูงหลายแล้วต้นนี้
นี่ เราก็จะทำให้มันเป็นคลองนะคะแล้วก็จะพายเรือ
อ๋อ
ตอนนี้มันก็จะน่ากลัวแล้วก็หลอนๆนะคะ
อันนี้ <coughs> ทิ่มไว้นี่เลยบ่บ่ยัง บ่มีคนขโมยบ่รถไถ
ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันเคยมีคนมาฆ่ากันตายพี่
จริงเหรอ
จริงตรงเนี้ย เขาก็เลยไม่หาย นี่แหละคือเหตุผลที่ไม่อยากมาตอนดึก
อ๋อ
แต่ไม่เคยมีใครเจอนะแต่แบบมันก็ไม่หายเลยอันเนี้ย
อ๋อ
ปกติถ้าเป็นที่คนอื่นอะหายแบบ
ต่อไปจะให้ลูกคุณหนู
ขึ้นต้นมะละกอ
ที่ขึ้นต้นบักฮวงเพราะว่าไอ้ก็ขาเตี้ยเจ้าสาวก็เตี้ย ต่อไปจะให้ลูกคุณหนู เท่าไหร่นะลูกคุณหนูแม่พี่
ข้างหน้านะ
ต่อไปนี้ลูกคุณหนู
เงียบ
มีพ่อแม่
ใครเอาเนี่ย
ดีปลายสปริงเบิ่ง
มันสูงมึงถึงอยู่นั่นน่ะ
นั่น
มันเน่าแล้วลูกนี้
โอ้ยเละละ
โอ้
ต้องเอาลูกที่มันเหลืองๆนิดนึงอ่ะ
อ่ะเกือบไป
โอ้เท่าของไอเลย
อันนี้คือมะเขือยาวนะคะ
เขาต่ออย่างมาอันนั้นดีกว่า
ไอ้ตัวมันสิหักลงไปในน้ำ
มันติดตกเลยไอ้บักน้อยนะบักน้อย น้อยครับน้อยน้อย
มันต้องโยน
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
มันเละไปนี่กินได้ป่าวะ
ไม่ได้เราต้องเอาตัวลูกที่ยังเขียวอยู่
กินได้ทำไมจะกิน
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
มัน
อ้าวบ่ได้เอาอย่างมาใส่ด้วย
ถ้าเขียวอ่ะ มันจะพอดี
ที่บอกว่าต้นใดว่าแซ่บ
น่ะแน่นๆนั่นน่ะ
ทุกเอาลงมันหมด
ไอ้คือก็เอาเหลืองๆลงมาให้มันเบิด
เออเอาลงมันหมดรอดได้ขึ้นไปแล้ว
อันนั้นน่ะแห้งสิอร่อย อันนี้มันเละแล้วบ่กิน นั่นน่ะ อันนั้นน่ะ สองลูกนั่นน่ะ ต้องจับดีๆนะคะ
โอ้ยลงคลองนี่เสร็จแล้วเลยนั่น
ลงเลย น้อย น้อยลุง มาหัวขวัญนั่น
เขาทำหน้าตาบ่เชื่อแล้วเหรอ
เอา
เนี่ยเหรออยู่
สิพุ่นเด้ออย่ามันตาขึ้นมาเด้อ
อ๋อมันเละแล้วตัวนี้
เนี่ยเหรอ
Yes
เนี่ยนะ
yes
มันอ่อนมากเลยนะ
เออบักเขือเผาแต่ เอาไปฝาก โอ้ยก้อยน่ะสิ
พอแล้วครับเบิดแล้วไอ้
นี่มันแก่หรือยังอ่ะ
แก่แล้ว เข้าน่ะสิให้พ่อกับแม่มาเบิ่งนี่นะเออให้ฝาก
มะละกอใช้นี้
เอ้ยพ่อกับแม่เบิ่งเนี่ยเขาเป็นคนปลูกเขารู้อยู่แล้ว
อ๋อพ่อแม่เฮานะ
อ๋อ
อุ้ยมันมีบางอย่างอยู่ในน้ำ
เขาไม่มีเวลาไงเนี่ยเขาก็รีบกลับไง
เอาไปให้ยายกินจังไดมันก็โลนถิ่นอยู่แล้ว
ใช่
จังไดเขาโลนถิ่นอยู่แล้ว
อยู่มาจับสิอยู่มาจับเก้าอี้จับมันได้
นี่น้อยๆก็เอาไปมัน
ที่พ่อเราก็ขึ้นได้ล่ะ เราขึ้นผู้เดียวเลย
แล้วจอยเนาะ จะให้บักน้อยขึ้นเบิ่งเด้อ
ได้หมดเลย
นั่นเด้ต้นนั่นสูงดี พอแล้วเอาอยู่บ่อนนั่นน่ะมันบ่มีหน่วยหรอก
โอ้บ่ต้องมันเสียงเขาก็บ่เอาไอ้บ่คงเด็ดน่ะให้เรา
โอ้อันนี้
ถือพากันถือไว้อยู่ หลายเติบเลยกองอยู่เบิด
สอนอันนี้แหละเอ้า
กระสอบอยู่ไสครับ
กระสอบอยู่พุ่นแล้วเล่นถือว่า
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเจ็บมือ โอ้ย เจ็บมือเดี๋ยวนะ เอ้า โอ้
เอาถั่วไหม
ฟ้าหมักถั่ว
เอาถั่วโต้มา
โอ้ยยับย่าง
ถั่วโต้มา
ถั่วยาว พี่ไปได้ไหนเนี่ย
ไอ้นี่
เนาะไปสบาย
เอาถั่วไปตำไหม
โอ้ดูแลได้ไหนเนาะ เงือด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 อยู่
กูเงือดกันเลย กูบ่ขยันปานนี้นะ